มาดูเรื่องของวัคซีนกันบ้างความหวังของคนทั้งโลกนะคะ
อืม ค่ะ
ไม่ใช่แค่เราท่านๆ กระทรวงสาธารณสุขบอกว่าเตรียมนำวัคซีนโควิด -19 จากจีน 2 ล้านโดสนะคะ มอบให้กับองค์การเภสัชกรรม เป็นผู้จัดซื้อและจำหน่ายขึ้นทะเบียนอย.ภายใน 14 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ ตรงกับวันแห่งความรักเลยนะคะ
อืม
ก่อนที่จะทยอยฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์และกลุ่มเสี่ยงตามเป้าหมายต่อไปค่ะ ที่ศูนย์แถลงข่าวสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 กระทรวงสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรีนะคะ ในส่วนของนายแพทย์เกียรติภูมิ วงศ์รจิตค่ะ ปลัดกระทรวงสาธารณสุข พร้อมด้วยนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรค นายแพทย์สุภกิจสิริลักษณ์ อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ นายแพทย์นครเปรมศรีผู้อำนวยการสถาบันวัคซีนแห่งชาติ แถลงความคืบหน้าวัคซีนโควิด -19 ในประเทศไทยค่ะโดยนายแพทย์เกียรติภูมิบอกว่าประเทศไทยนั้นมีกระบวนการจัดหาวัคซีนโควิดผ่านการพิจารณาอย่างรอบคอบทุกขั้นตอนนะคะ คำนึงถึงเรื่องของคุณภาพและความปลอดภัยเป็นหลักผ่านการขึ้นทะเบียนทั้งต่างประเทศและสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.ของไทยก่อนให้บริการประชาชนค่ะ
ค่ะสำหรับวัคซีนเร่งด่วน 2 ล้านโดสจากซีโนแวคประเทศจีนเป็นวัคซีนชนิดเชื้อตายแบบดั้งเดิม มีความปลอดภัยสูงหลังฉีดยังไม่พบผลข้างเคียงรุนแรง คาดว่าจะได้รับการขึ้นทะเบียนในประเทศจีนเร็วๆนี้ เพื่อใช้ในกรณีฉุกเฉิน โดยรัฐบาลได้สนับสนุนงบประมาณซื้อวัคซีนโควิด -19 จากซีโนแวคกรมควบคุมโรคได้แสดงความต้องการใช้ไปยังองค์การเภสัชกรรม ให้ซื้อและเป็นตัวแทนจำหน่ายพร้อมทำเอกสารเพื่อยื่นขึ้นทะเบียนอย.ด้วย เนื่องจากซีโนแวคไม่มีตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทย โดยจะขึ้นทะเบียนให้ได้ภายในวันที่ 14 กุมภาพันธ์นี้ ซึ่งคณะกรรมการองค์การเภสัชกรรมได้เห็นชอบสำรองงบประมาณในการสั่งซื้อไปก่อน 1,000 กว่าล้านบาทค่ะ
ทั้งนี้เนี่ยประเทศจีนนะคะจะส่งวัคซีนมาถึงไทยภายใน 28 กุมภาพันธ์ล็อตแรก 200,000 โดสนะคะ เดือนมีนาคมอีก 800,000 โดส แล้วก็เมษายนอีก 1 ล้านโดส หลังจากนั้นเนี่ยในช่วงเดือนพฤษภาคมก็จะมีวัคซีนล็อตใหญ่จากแอสตราเซเนกาอีก 26 ล้านโดส เพื่อกระจายให้ประชาชนต่อไป และเมื่อดำเนินการได้ดีนะคะ ก็จะเจรจาขอซื้อเพิ่มจากแอสตราเซเนกาอีก 35 ล้านโดส รวมเป็น 63 ล้านโดส ก็จะครอบคลุมประชาชนประมาณ 30 กว่าล้านคน จะทำให้เกิดภูมิคุ้มกันของประเทศไทยได้ ซึ่งก็เป็นเป้าหมายนะคะ แล้วก็แผนงานที่ดำเนินงานไว้ การดำเนินงานก็ถือว่าก้าวหน้าเป็นไปตามแผนค่ะ
ประเทศไทยเราก็มีระบบนะครับในการที่จะนำจัดหานำวัคซีนเข้ามาให้กับประชาชน ชาวไทยได้ใช้เนี่ยนะครับก็มีระบบอยู่นะครับก็คือ ทางกรมควบคุมโรคเนี่ยก็ได้นะครับเป็นผู้ที่อยากจะได้ใช้วัคซีนอันนี้นะครับก็ได้ของงบประมาณนะจากทางรัฐบาล ซึ่งทางรัฐบาลเนี่ยก็ยินดีนะครับสนับสนุนนะ อันนี้ขึ้นมานะในเรียกว่าทันท่วงแบบ เป็น เป็น extra นะครับของการใช้วัคซีนอย่างเร่งด่วนขึ้นมาใน 2 ล้านโดสเนี่ยนะฮะเพราะว่าเราสามารถที่จะเจรจานะครับ ได้ขึ้นมาเราอยากให้คนไทยได้วัคซีนได้เร็วที่สุดนะครับ คือ เรื่องของวัคซีนชิโนแวคนี่ก็เป็นวัคซีนที่ทำมาจากเชื้อตายนะครับซึ่งเป็นเทคโนโลยีดั้งเดิม นะแล้วก็มีความปลอดภัยสูงนะครับแล้วก็มีการที่ประเทศจีนก็มีการฉีด ให้กับ ประชาชนจำนวนมากนะครับซึ่งก็ยังไม่ได้พบว่ามีรายงานผลข้างเคียงชนิดรุนแรงแต่ประการใดนะครับทางประเทศไทยเราก็มีโชคดีนะครับมีหน่วยงานที่เป็นทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการยาและเวชภัณฑ์อยู่คือองค์การเภสัชกรรมก็จะรับหน้าที่นะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายให้กับชิโนแวคในประเทศไทยก็คงจะต้องทำ ในเรื่องเอกสารต่างๆนะครับเพื่อที่จะให้ ได้รับการขึ้นทะเบียนจากองค์การอาหารและยาในประเทศไทยอีกด้วยนะครับขณะนี้กรมควบคุมโรคก็แสดงนะครับความต้องการนะครับไปที่องค์การเภสัชแล้วว่าต้องการ2ล้านโดสมีงบประมาณเรียบร้อยองค์การเภสัชก็จะติดต่อกับทางประเทศจีนนะครับที่จะจัดหาเข้ามานะครับแล้วก็มาขึ้นทะเบียนเราตั้งใจว่าจะขึ้นทะเบียนให้ได้ภายในวันที่ 14 กุมภาพันธ์